สวัสดีวันฝนตกค่ะทุกคน วันนี้จะชวนเพื่อนๆดึงน้ำมันหอมระเหยจากกุหลาบ อุปกรณ์ก็จะมีกุหลาบหอม กุหลาบออร์แกนิก กุหลาบที่ปลูกเองไม่ใส่ปุ๋ยไม่มียาฆ่าแมลง มีน้ำมันมะพร้าว ก็กะเอาน้ำมันมะพร้าวประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร กุหลาบสดหรือแห้งก็ได้ ถ้าสดเนี่ยเขาจะหอมกว่า แล้วก็เคาะๆเอาแมลงออก ไม่ต้องล้าง แล้วก็เด็ด เอาเฉพาะกลีบ ใส่ลงไปในน้ำมัน ข้อดีของกุหลาบสดก็คือ ถ้าทำถูกต้อง กลิ่นเขาก็จะหอมกว่า แต่จะเสี่ยงต่อการขึ้นรา เราต้องกดให้กลีบกุหลาบจมน้ำมัน แล้วก็อาจจะมีแมลงปนมาด้วย เพราะว่าอันนี้ไม่มียาฆ่าแมลง ก็ย่อมจะมีแมลงอาศัยอยู่ แต่ไม่เป็นไรเราอาศัยเคาะออก มากน้อยตามใจชอบกะให้กุหลาบ จมน้ำมันพอดี เราจะมีไม้ เอาไว้กด กดให้กุหลาบจมน้ำมันพอดี คนเขาหน่อยนึงน้ำมันมะพร้าวพอเจออากาศเย็น ยี่สิบห้า องศาถ้าต่ำกว่านี้นะ เขาจะแข็งตัว อันนี้สามารถใส่ลงไปอีกได้ ก็หวังว่าจะไม่ขึ้นรา ที่เหลือใช้ไม่หมดเราก็ตากแห้ง ตากแห้งเอาไว้ใช้คราวต่อไป ทำคราวละไม่มาก อันนี้เป็น น้ำมันหอมระเหย น้ำมันมะพร้าว ทำไว้สำหรับเช็ดเครื่องสำอาง เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ก็ เรากดให้กลีบกุหลาบจมน้ำมัน จะได้ไม่ขึ้นรา อย่าล้างทางที่ดีอย่าล้าง ถ้าไม่แน่ใจถ้าเกิดเก็บกุหลาบวันฝนตกก็เอามาผึ่งให้แห้งสนิทซะก่อน ผึ่งให้แห้งซะก่อน วันหนึ่ง อ่ะ กุหลาบจมน้ำมันแล้วนะคะ อันนี้เป็นไม้คน สามารถเก็บไปใช้ครั้งต่อไปได้ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ เจ็ดวัน